สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้อุ้มจะพาทุกคนมาย่างชมวิวยามมื้อแลงจ้ะ พามากับอีหนม พามาเบิ่งทุ่งนาจ้ะทุกคน ตอนนี้ข้าวกำลังเหลืองแล้วเด้อ อาทิตย์ก่อนๆนี่ยังเขียวๆอยู่ หือ โอ้ย สิไปไสน้อแม่เอ้ย ไป ตอนนี้อากาศเริ่มจะเย็นๆแล้วจ้ะทุกคนยามมื้อแลง โอ้ยหมาก็ได้ <laughs> เหี่ยวตลอดทาง สร้างอาณาเขต นี่มันคัก ฮอยตีนฟานนี่จ้ะทุกคนมึงเนี่ย นี่ ยังใหม่ๆอยู่เลยนี่ เหลืองแล้วไร่นี่ บ่แม่นสิใกล้สิได้ อั่น เกี่ยวแล้วบุนี่ แต่ว่าฝั่งพู้นยังเขียวเขียวอยู่จ้ะทุกคน เขียวเขียวอยู่ ไร่นี่ก็กำลังอันนี้ กำลังสิเหลือง เดี๋ยวหาหยังหนม หือ เดี๋ยวหาอิหยัง ฝนตกหัวแต่เช้าว่างหั้น ตกประมาณสิบนาทีนี่แหละจ้าทุกคนอยู่นี่ ร้อนหมดมื้อมาตกยามมื้อแลง ไปไส หือ ไปไสหนม ไปไส หือ เมียบ่ เมียหาน้อยบ่ ไปเมียปะซั้นปะ กลับบ้านปะ ไป ไปย่างกลับบ้านพู้น เออย่างไปโลดบ่ต้องจูงมือก็ได้ดอก ไป ไปไส <laughs> สิไปไส ใช้มาจูงมือไป สิไปไส นี่มาจูงมือไปไสนี่หือ จูงมือไปไส เอา ตลอดแขนคน เอาดากมาหยังบ่ดมดอกดากเหม็น เหม็นดาก เหม็นดากเว้ย ไปไสนี่ หือ ไปไส มาจูงมือแล้ว จูงมือดูนี่ นี่จูงมือดูไปไสนี่ อืมนั่งแล้ว นั่งแล้วเอา ไปไส ไปไส ไปไสมีเฮียนบ่ โอ้มีเฮียน โอ้ย มามามาเสียกหลุดนี่มาพี่ก่อน โอ้ย โอ้ยจับเสียกกับท่าน ไป กลับบ้าน ไปเข้าบ้าน เหี่ยวเสร็จแล้วไปอาบน้ำมาที่นี่ โอ้ต้นบกหมอนขึ้น ใบใหญ่เขียวดีแท้นี่ ตัวมานั่งซ้ำวิวมึงอยู่ดูตัว นี่ ตัวนั่งลง มาพี่มาพี่ นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงเร็ว ตัว ลมพัดบ่ คือนก ป๊าดนก เบิ่งจ้าทุกคน นกมันนอนอยู่อั่นต้นไม้พู้นน่ะ ต้นไม้ดิ้นไปดิ้นมาอยู่นั่น ตอนแรกนึกว่ามันลมพัด ที่แท้แล้วบ่แม่นมันน่ะเป็นไอ้หม้องนกนอน อืม โอ้แสดงว่านกซุมนี้มันนอนนำพุ่มไม้ อืมบินเข้านำพุ่มไม้เด้อจ้ะทุกคน ป๊าดอมเพิ่งรู้ พู้น อืม มันนอนตามพุ่มไม้ แสดงว่าคันเราเอาแนวมาไล่ ไล่ออกจากพุ่มไม้นี่สิแตกออกเลยเดะนี่เนาะ เบิ่งอุ้มสิลองดิก้อนหิน รึหมาสิโดดลงไปซะ บ่มี ไม่มีอะไรบินออก อืม อันนั้นก็บ่แม่นนกบ่หั้นสีดำดำ แม่นบ่นั่น หรือต้นไม้ ไปแล้วนกไปหานอนหมดแล้ว เห็นมันบินเข้านี่ก็มีจ้าทุกคนนี่พุ่มนี่ นี่ เงียบแล้ว สงสัยจะได้ที่นอนแล้ว นี่อยู่นำที่นอนตรงนี้ล่ะจ้าทุกคนนี่มันนอนตรงนี้ล่ะนี่ ตรงพุ่มไม้นี่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาจอบเบิ่งใหม่ ว่ามันนอนอยู่นี่บ่ ไปแล้วจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝาก ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้อุ้มแหน่เด้อ แล้วมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ โดย